โอเคครับกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม เรสซิ่ง บอย นะครับผมจะไปเที่ยวกันนะครับ นี่ก็มากัน3คันนะครับ 3-4 คันนะครับ รถน้องเดฟ รถ ปอนะครับแล้วก็รถไอ้เป๊กครับ อย่านั่งสวดให้ดูนะครับ นั่งสวดหมดทุกกันเลย โอเคครับผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่จุดหมายปลายทางผมจะอัดคลิปให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเหนือคลองเลยนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับ ดูเหมือนว่าฝนจะตก นี่เราก็ไปกัน 6-7 คันนะครับ เดิมๆก็มีนะครับเดิมแล้วก็ รถธรรมดาก็มีนะครับ แต่งก็มีหลายคันครับมัน กล้องโกโปรของผมนะครับ ต้องทำไอ้ฐานก่อนนะครับฐานที่ใส่กับ ที่ใช้อะไรแล้วนะกาว อีฟ็อกซี่นะครับต้องใช้กาวอีฟ็อกซี่มาปั้นให้ขึ้นรูปใหม่นะครับแล้วก็ใช้กาว 3K ไป แต่ผมไม่รู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับแล้วก็ช่วงนี้งบไม่ค่อยมีด้วยครับ โอเคครับผมจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่ถึงปากทางเข้า เหนือคลองนะครับหรือว่าน้ำตก357นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ ผมก็ถึงปากทางเข้า บ้านเหนือคลองนะครับมีป้าย ดูนะครับว่าฝนจะตกไหมนะครับวันนี้ ฝนจะตกไหมผมก็ไม่รู้นะ ช่วยกันสวยมากครับ ตอนนี้ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ มาดูกันนะครับว่าสเตอร์14 30จะขึ้นถุยขึ้นควรได้หรือเปล่านะครับ
Purpose. When you talk to me,
ไอ้สัตว์ฝนตกไอ้เหี้ย
give me the impression that I won't scratch your surface.
ตอนนี้ผมฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขอเก็บกล้อง
And I could walk for days,
โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ท่าน้ำวังหิน
searching for your praise.
ครับ
But is it even there to find?
ผมนะครับเมื่อกี้ควันเหาะ นะครับ
Is there a chance for me
แล้วก็ถนนก็
to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Slowly lose my mind. Will I slowly lose my mind?
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็กำลังกลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่าสงสัยข้างบนนะครับฝนจะตก เย็นนั่งสวนว่ะ
Lost in your maze,
โอ้โคตรอายเลยโดนนั่งสวนไอ้สัตว์
gaze.
เจ็บแม่
How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how.
ไหนมั่มมา ละ โอเคนะครับผมก็ถึงปากทางนะครับทางออกแล้วครับ มาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับที่นี่ น้ำเย็น อากาศดีด้วย ผมจะมาโชว์ตั้งตีนนะครับ ไปก็ผ่านทางครับเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็น ทีละครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และดูผลที่ได้นะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน โอเค ดูผลที่ได้ครับ นี่ครับดูผลที่ได้ โอ้ยสัตว์เยิ้มเลยเฮีย นี่ โฟกัสซี เต็มเลยครับ ต้องทำเครื่องอีกไหมครับ เดี๋ยวให้เครื่องเย็นก่อน โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ